มาออกแล้ว ขณะนี้ เอาละเกินเป็นตัวนำ นี่ช็อกโกแลตทันเดอร์เป็นตัวนำ เอาละเกินเป็นตัวนำที่โค้งปลายสามเอาละเกินเป็นตัวนำ ช็อกโกแลตทันเดอร์เป็นตัวที่สอง ธัญธรที่สาม ที่โค้งปลาย10ออกทางตรง ธัญธรเป็นตัวนำช็อกโกแลตทันเดอร์เป็นตัวที่สอง คิมเบอรี่ที่สาม เอาละเกินที่สี่นี่ธัญธรเป็นตัวนำ นี่เอาละเกินเป็นตัวนำ นี่ธัญธรเป็นตัวนำ เอาละเกินเริ่มแรงทางในแล้ว
14